ร้านขายยาอำเภอหาดใหญ่สงขลาค่ะขานรับเลิฟปังรักปลอดภัยของสปสชนะคะแจกยาคุมกำเนิดถุงยางอนามัยฟรีผ่านแอปเป่าตังค่ะเพื่อแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์และป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ค่ะ เภสัชกรธีรพงษ์เทพทวีเจ้าของร้านยาพงฟาร์มาแคร์ซึ่งตั้งอยู่ถนนคลองเรียนหนึ่งอำเภอหาดใหญ่สงขลาค่ะเปิดเผยว่าสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติจัดสิทธิประโยชน์สุขภาพดีป้องกันโรคภายใต้แคมเปญเลิฟปังรักปลอดภัยรับถุงยารับยาคุมกำเนิดถุงยางอนามัยฟรีผ่านแอปเป่าตังดีเดย์รับเดือนแห่งความรักตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นต้นไปค่ะเพื่อกระตุ้นให้ประชาชนตระหนักต่อการเพิ่มความปลอดภัยในเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์และสนับสนุนการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์แห่งชาติว่าด้วยยุติปัญหาเอดส์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ให้บรรลุเป้าหมายและแก้ปัญหาการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์โดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะและเพิ่มความปลอดภัยจากโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ป้องกันโรคติดต่อเพศสัมพันธ์โดยทางร้านได้เข้าร่วมกับทางสปสช.ตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นต้นมามีผู้รับบริการถุงยางอนามัยฟรีผ่านแอปเป่าตังประมาณสิบคนส่วนใหญ่เป็นกลุ่มวัยรุ่นส่วนผู้มารับยาคุมกำเนิดยังมารับบริการแค่แปดรายซึ่งสาเหตุส่วนหนึ่งที่มีผู้มารับบริการไม่มากเพราะมีการจำกัดสิทธิ์เฉพาะผู้มีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสิทธิ์บัตรทองสามสิบบาทเท่านั้นสำหรับการรับยาคุมกำเนิดถุงยางอนามัยฟรีผ่านแอปเป่าตังไปที่เมนูกระเป๋าสุขภาพเลือกสิทธิสุขภาพดีป้องกันโรคจะแสดงสิทธิ์ถุงยางอนามัยผู้หญิง สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปีจะแสดงสิทธิ์ยาคุมยาเม็ดคุมกำเนิดค้นหาหน่วยบริการและทำการจองคิวไปรับยาคุมกำเนิดภายในวันที่จองคิวตามเวลาทำการของหน่วยบริการที่เข้าร่วมโครงการเช่นร้านขายยาคลินิกเวชกรรมคลินิกพยาบาลเป็นต้นค่ะหากไม่มีสมาร์ทโฟนสามารถใช้บัตรประชาชนไปรับยาคุมกำเนิดและถุงยางอนามัยและหน่วยบริการที่เข้าร่วมบริการหรือดูได้ที่เว็บไซต์สปสช.นะคะยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดรับประทานรับครั้งละไม่เกินสามแผงคนละไม่เกินสิบสามแผงต่อปีค่ะยาเม็ดคุมกำเนิดฉุกเฉินไม่เกินสองแผงถุงยางอนามัยครั้งละสิบชิ้นต่อคนต่อสัปดาห์ไม่เกินห้าสิบสองครั้งต่อคนต่อปีสำหรับขนาดถุงยางอนามัยที่จัดให้บริการมีสี่ขนาดด้วยกันค่ะคือถุงยางอนามัยขนาด สี่สิบเก้า มิลลิเมตรขนาด ห้าสิบสอง มิลลิเมตรขนาด ห้าสิบสี่ มิลลิเมตรและขนาด ห้าสิบหก มิลลิเมตรค่ะส่วนสิทธิประโยชน์บริการถุง ยางอนามัยยาเม็ดคุมกำเนิดนี้ตนเองก็มองว่าไม่ได้เป็นการส่งเสริมหรือสนับสนุนให้มีเพศสัมพันธ์นะคะโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นที่ยังไม่ถึงวัยอันควรแต่เป็นการบริการเพื่อประโยชน์ในการช่วยเหลือให้เข้าถึงการป้องกันภาวะท้องไม่พร้อมและโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ค่ะถือเป็นการบริการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคที่มีความจำเป็นไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากเภสัชกรเจ้าของร้านยา
เอ่อก็เพิ่มความสะดวกเนาะกับกับคนที่จำเป็นต้องใช้เนาะก็คือสมมติว่าเหมือนที่ร้านที่ผ่านมาก็คือคนที่มารับบริการก็คือเป็นวัยรุ่นเนาะช่วงสิบเอ็ด สิบแปดปียี่สิบปีอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่ก็คือเป็นเป็นช่วงวัยรุ่นก็เข้ามารับ เข้ามารับบริการก็สามารถเนื่องจากว่าถ้าเป็นถุงยางที่เขาต้องซื้อเองบางทีค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันเนาะราคาถุงยางก็ค่อนข้างสูงแต่ว่าเมื่อทางรัฐหรือว่าสปสชมาช่วยให้บริการเนี้ยก็เพิ่มความสะดวกในการเข้าถึง แล้วก็มาอยู่ที่ร้านยาก็ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เพราะว่าอยู่ใกล้ชุมชนแล้วก็มีร้านยาหลายร้านที่ในเขตอำเภอหาดใหญ่เนี่ยครับก็สามารถที่จะไปใช้บริการได้
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ สปสช.ได้เพิ่มจุดให้บริการเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนได้เข้าถึงบริการมากขึ้นค่ะโดยใช้บัตรประชาชนไปรับที่ตู้เลิฟปังรักปลอดภัยแจกถุงยางอนามัยอัตโนมัติเบื้องต้นจะนำร่องติดตั้ง สาม จุดบริการในพื้นที่เมืองพัทยาชลบุรีกำหนดดีเดย์เริ่มให้บริการวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ซึ่งตรงกับวันวาเลนไทน์ก่อนจะขยายไปทั่วประเทศต่อไปค่ะโดยให้กับผู้ที่มีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสิทธิ์บัตรทอง สามสิบ บาทเท่านั้นส่วนสิทธิ์อื่นๆเช่นประกันสังคมสวัสดิการข้าราชการต้องรอการประกาศให้ชัดเจนอีกครั้งแต่ระหว่างรอความชัดเจนนี้สามารถไปใช้บริการได้ที่สถานพยาบาลของรัฐหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนสปสชหนึ่งสามสามศูนย์หรือ เฟซบุ๊ก สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติค่ะ